สวัสดีครับผม วันนี้รถแฟนเสียครับ ก็ มาดูแฟนครับผมเข้าเวรอยู่ นะครับ ไม่ได้ใส่ชุด ตีมิมมาเลย ไม่ให้เสียเวลาก็มาตีมิมครับผมมาหามิมสักพัก นะครับมาครึ่งท่อนนะครับผมพอดี ผม เดินในคลองเนี่ยครับ ได้เวลาออกของเขาแล้ว นะครับ เจอสองตัวแล้วครับเมื่อกี้เลื้อยเข้าไปในนี้ตัวแล้วสงสัยเขารู้ไปแล้วมั้งครับ กดกล้องไม่ทันครับผม เห่าปวกนะครับผม นู่นนู่นครับ อยู่นู่นเลยครับเห็นแล้วครับ นู่นครับนู่นครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่ครับนี่ครับเลื้อยลงมาแล้วครับผม อันตรายครับงู ที่ผมว่า เขาเดินในคลองให้ระวังนะครับผม ไม่ลงมาครับแอบอยู่ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายใกล้จะ เลื้อยครับเลื้อยครับ อย่าไล่อย่าไล่เดี๋ยวมันเลื้อยมาหาเขา นู่นครับเห็นไหมครับแป๊บแป๊บคงจะไม่เห็นนะ ตกใจ ดินกิ้งลงมา โอ้โหเข้ารูไปแล้วจะถ่ายให้ดูทั้งหน่อย ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนู่นครับนู่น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 โผล่หัวนู่นแล้วครับเห็นไหมครับ เอ๋ออกหลบไปให้มันออกนู่นครับเห็นไหมครับเลื้อยอยู่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับงูเห็นไหมครับ เนี่ยครับผมถึงบอกให้ระวังนะครับเดินในคลอง งูเนี่ยอันตรายมากเลยครับเนี่ยครับ ผมเจอสองตัวแล้วนะเมื่อกี้ก็เจอตัว กดคลิปไม่ทัน นะครับ เนี่ยขนาดอากาศร้อนยังออกมาอาบแดดเชื่อผมยังครับว่า มันจะอยู่ตามชายคลองนะครับผม เห็นไหมครับเดี๋ยวซูมใกล้ๆครับผม นู่นเลื้อยไปนู่นแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปดู ถ่ายดูเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับงูเห่าปวกแท้ๆเลยนะครับเนี่ยครับ ไม่ใช่ <coughs> อันเนี้ยพ่นพิษได้นะครับผม เนี่ยครับเราต้องอยู่ห่างๆอย่าเข้าไปใกล้มันมาก นะครับนี่ครับแผ่เบี้ยเหมือนงูเห่าดอกจันเลย นะครับที่ผมเล่าที่ผมบอกคลิปก่อนนะครับว่า เดินในคลองให้ระวัง เชื่อผมยัง บ้านผมมันเยอะครับผม เห็นนะครับ อันนี้ผม มาดูซ้ำที่ว่าผมได้ไปเยอะๆนะที่ขับต่อยเมียผมที่ต่อยตูดอะ <laughs> จะเจอบ้างหรือเปล่าไม่รู้แต่มาเจองูสองตัวชักท้อซะแล้วครับผม ไปครับเดี๋ยวไปดูมิมกันครับผม เข้ารูไปแล้ว จำรังที่ว่าผมไม่ได้ตัดไปจำได้ไหมครับอีรุ่นนั่นนะครับ อยู่ครับผมนี่ครับ ไม่เดินแล้วครับในคลอง เสียวครับเจอบ่อยจัด โอ้ ผมไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว มาดูแฟนเขารถเสียโชคหัก <laughs> เนาะก็วิ่งมาที่ เขามาหามิมนะครับนู่นนะผมเลยเอารถผมมาบอกเอารถจอดไว้ที่ ร้านก่อน เลยเอารถคันนี้มา ดูมิมกันแป๊บเดี๋ยวก็จะกลับครับผมเลยก็ทำคลิปไปดูเจองูสองตัวชักไม่อยากจะเดินในคลอง ครับ ไปเดี๋ยวผมขอตีรังนี้เลย ได้ไม่เสียเวลาครับผม ครึ่งท่อนจริงครับ ขอโทษนะครับที่ถ่ายลงไป ไปครับตีครับผม เนี่ยครับที่ผมไม่ตัดไปครับผม เป๊ะเลยครับสวยครับหัวน้ำ สุดยอดครับผมไปเดี๋ยวไปดูต่อครับ แฟนผมเจอครับนู่นครับ อี ตรงนี้ ที่ว่าต่อยตูดแฟนผมนะครับ แต่คนละลังครับตรงตีข้างบน ไปดูใกล้ๆครับผม หัวน้ำเบลเลอร์เลยครับ แฟนเจอครับผมพอดีผมเดิน ขึ้นบนฝั่งนู้นครับ <laughs> ไม่กล้าลงคลองซะแล้วเจอสองตัวกลัวครับผม ไปครับขอตีเลยครับ เย็นแล้วครับผม เอาออกมาแล้วครับผม สวยครับผม น้ำปิดตานิดนึง นะครับในลวดลงน้ำทั้งนั้นเลยครับที่ยังไม่ปิดตา ไปครับไปดูต่อครับผม แฟนบอกมิมมารับหน้านะครับผมบินมารับหน้า ก็เจอครับผม อยู่ ตรงนี้ครับผม นี่ครับ หัวน้ำเบลเลอร์ นี่ครับผม โอ้โหแตกครับแตกมาต่อยแล้วครับผม โอ้โหเอากล้องไปจี้มัน <laughs> แตกต่อยครับผม เดี๋ยวผมขอตีเลยเดี๋ยวเราดูตรงนี้มีอีกป่ะ ไม่มีนะครับ ไปเดี๋ยวตีก่อนครับผม
ใบเขียว
ตัดมาแล้วครับตัวอ่อนมีหน่อยครับ น้ำหวานเพียบ เต็มหลอด <laughs> เมื่อกี้ ผมลนควันยังมาต่อยผมครับผมเต็มหัวแต่ไม่เข้าครับผม ไปครับคลิปนี้จบแค่นี้ครับผม ก็ ไม่ได้หาจริงจังครับผมรถแฟนเสียเลย มา ดูแฟนครับเลยก็ทำงานด้วย พอดีเลย ไหนๆก็มาแล้ว ให้ลูกชายเข้าแทนเลย ผมก็ <laughs> ไป ไหนๆก็มาแล้วลองไปหาดูมิมสักหน่อยเถอะเผื่อจะได้มั่งเนาะลังสองลังนะครับก็ได้ประมาณ 4-5 ลังครับผมแต่ไม่ได้เดินข้างล่างครับงู เสียวงูครับ มันช่วงบ่ายด้วยออกแล้ว ถ้ากลางวันหน่อยก็5 โมงขึ้นไปจะไม่มีอาบแดดนะครับ เพราะนี่มันบ่ายโมงกว่ามันก็ บ่าย 2บ่าย 3แล้วที่ผมเจอเนี่ยครับ ไปครับผมคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ได้หาจริงจังนะครับผม วันอาทิตย์ถึงจะหาจริงจังครับผมพรุ่งนี้ไม่ได้หานะครับ ก็วันเสาร์เข้าเวรนะครับผม ก็ออกหาวันอาทิตย์ <laughs> นี่ เห็นมาได้ครึ่งวันเลยก็ลองมาดูกันนะครับผม ไปครับ คลิปนี้ลาแค่นี้ก่อนนะครับผม นี่ครับมิมที่ได้มาครับผมแค่นี้แหละ <laughs> ไปครับ สวัสดีครับผม